สวัสดีครับ จาก juicerclub ดอท คอม นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองคั้นสับปะรดนะฮะ สับปะรดเนี่ยเป็นผลไม้เนื้อนิ่มนะครับ โดยปกติเนี่ยเราจะมาคั้นกับเครื่อง Angel Juicer รุ่นโมเดล เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ย ก็จะค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าสับปะรดเนี่ยเขาเนื้อนิ่มน้ำเยอะนะครับ จริงๆแล้วเครื่อง Angel Juicer เนี่ยเขาเหมาะสำหรับผักผลไม้ที่เนื้อแข็งนะครับ หรือว่าผักที่มีเส้นใยสูงๆนะครับ แต่ในครั้งนี้เนื่องจาก Angel เนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์อยู่ชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าหัวคั้นสำหรับเนื้อนิ่มนะครับ เราก็จะสังเกตได้ว่า ตรงนี้รูเขาจะใหญ่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้สำหรับหัวคั้นสำหรับ soft fruit นะครับ เราจะมาลองคั้นกันดูนะครับว่าได้ผลดีขนาดไหน แล้วก็ประสบปัญหาตันหรือไม่ฟองขึ้นมาเยอะหรือไม่นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปคั้นเนี่ยครับ เรามาลองชั่งน้ำหนัก สับปะรดกันก่อน อันนี้กระมังเปล่านะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ เก้า ขีดนะครับ ส่วน สับปะรด ที่พร้อมกับกระมังแล้วก็สับปะรดเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ ห้ากิโลหนึ่งขีดนะครับ ถ้าลดไป เก้า ขีดก็จะเหลือประมาณ สี่กิโลหนึ่งขีดนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดกันดูว่าจะได้น้ำประมาณสักเท่าไหร่นะครับ เราก็มาเริ่มคั้นสับปะรดกันได้เลยนะครับ เวลาเราใช้เครื่องแยกกากแบบสกัดเย็นเนี่ยนะครับ เราก็ต้องทยอยทยอยใส่ลงไปช้าๆนะครับ ไม่ต้องรีบครับ เพราะว่าเขารอบต่ำ แล้วก็เป็นระบบเกลียวคู่ด้วยนะครับ น้ำสับปะรดก็ ทยอยออกมาแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราเปิดดูกันสักนิดนึงนะครับ นะฮะ หัวกรองรูใหญ่เนี่ยนะครับ เป็นออปชั่นเสริมนะครับ ซึ่งถ้าเป็นหัวกรองที่เขาติดมากับเครื่องเนี่ย ก็จะเป็นรูเล็กนะครับ อันนั้นก็เหมาะสำหรับผัก ผลไม้ที่เนื้อแข็งแล้วก็มีเส้นใยเหนียวนะครับ อันนี้เป็น หัวกรอง standard นะครับ อันนี้ก็คือจะรูเล็กที่เขามากับเครื่องนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นรูใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะคั้นพวกผักผลไม้เนื้อนิ่มได้ดีนะครับ เราก็คั้นสับปะรดไปได้สักระยะหนึ่งก็ ก็ดีนะครับ กากอะไรต่างๆเนี่ย ก็ ก็ดูแห้งดีนะครับ แต่ธรรมชาติของสับปะรดเนี่ยเขาจะฟองเยอะอยู่แล้วนะครับ ตัวที่กดเนี่ย ตัวที่กดอันเนี้ยก็จะเป็นสำหรับผักผลไม้เนื้อนิ่มนะฮะ ก็จะมีซีลยางตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ถ้าแบบตัว standard ที่มากับเครื่องเนี่ย ก็จะไม่มีซีลยางตรงนี้ มีซีลยางตรงนี้ช่วยอะไรฮะ ช่วยในการ เอ่อ สร้าง pressure ครับ ดันน้ำผักผลไม้ให้ลงไปสู่เกลียวนะครับ อันนี้ก็เกือบเต็มเหยือกแล้วนะครับ เราก็ต้องเอาออกมาถ่ายใส่ขวดสักนิดนึงครับ จะเห็นได้ว่าน้ำสับปะรดนี่สีเข้มข้นมากเลยนะครับ หลังจากที่เราสกัดสับปะรดได้ประมาณสัก ผมตีว่าประมาณสักสามโลครึ่งแล้วกันนะฮะ ที่เหลือในนี้น่าจะประมาณสักหนึ่งโลเนี่ย ก็ ปรากฏว่า ตามห้องคั้นเนี่ยฮะ ก็จะเริ่มมีเศษสับปะรดออกมาตันเล็กน้อยนะครับ ถ้าเผื่อคั้นในปริมาณมากเนี่ย ก็อาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าทำทานในบ้านใช้สับปะรดสองลูกสามลูกอะไรประมาณนี้ครับ ผมว่าทำได้ไม่มีปัญหานะฮะ แล้วก็กากแห้งด้วยนะครับ ได้น้ำเยอะมากนะครับ แล้วสารอาหารเนี่ย ก็มากกว่าเครื่องเกลียวเดี่ยวแนวตั้งแน่นอนครับ เพราะสีของสับปะรดเนี่ยฮะ สีของสับปะรดจัดมากเลยนะครับ แต่ถ้าเผื่อใครที่ มีแนวความคิดว่าจะไป สกัดน้ำสับปะรดขายด้วยเครื่อง Angel สำหรับใช้ในบ้านเนี่ย ไม่แนะนำนะครับ Angel Juicer เนี่ยเขาจะมีอุปกรณ์อยู่ชนิดหนึ่งนะครับ ถ้าเบื่อกากเริ่มตันเนี่ยเขาก็จะมีตัวนี้ฮะ จะช่วยขูดได้นะครับ ถ้าเบื่อใครที่คั้นสับปะรดเยอะๆ ถ้าเริ่มตันใช้ตัวนี้ช่วยได้นะครับ หลังจากที่เราใช้อุปกรณ์ขูดแล้วเห็นไหม เขาช่วยได้เลยนะครับ น้ำสับปะรดก็จะออกมาดีขึ้นนะครับ นี้สับปะรดเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นสับปะรดสามชิ้นสุดท้ายแล้วนะครับ เวลาเราใส่สับปะรด หรือว่าวัตถุดิบลงไป ล็อตสุดท้ายแล้วเนี่ยเราก็ต้องเปิดเครื่องทิ้งไว้ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีเลยนะครับ เพื่อให้เขาคายกากออกมาได้มากที่สุด กากก็จะค้างอยู่ในนี้เนี่ยอยู่ในปริมาณน้อยนะครับ แต่ก็ยังค้างอยู่นั่นเองนะครับ ก็สรุปว่าสับปะรด สี่ลูกเนี่ยนะครับ สรุปว่าสับปะรดสี่กิโลเนี่ยนะครับ ก็สกัดได้นะครับ ก็ ไม่ได้ยากลำบากอะไรมากนักนะครับ ถ้าต้องการคุณภาพ ก็ Angel เขาคือคำตอบอยู่แล้วละครับสำหรับสับปะรดนะครับ ประมาณ สี่กิโลหนึ่งขีดเศษๆเนี่ยฮะ ก็เรา เราก็จะได้น้ำสับปะรดทั้งหมด อันนี้ขวดหนึ่ง สองร้อยซีซีนะครับ ก็ได้ทั้งหมด สิบหก ขวดนะครับ ขวดนี้ไม่เต็มนะครับ ก็สรุปว่าเราก็ได้น้ำสับปะรดประมาณสัก สาม ลิตรแล้วกันนะครับ อันนี้กากก็ แห้งอยู่ในเกณฑ์ดีเลยนะครับ ใครที่ต้องการคุณภาพน้ำที่ดีที่สุดนะครับ Angel สามารถให้คุณได้แน่นอนนะครับ วันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ